เคล็ดลับช่วยให้ความรักของคุณราบรื่น ข้อหนึ่ง ไม่โกรธกันข้ามคืน เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะ ที่คู่ชีวิตที่แต่งงานแล้วหรือแม้แต่คู่รักก็ตาม อาจจะมีบ้างนะคะ ที่โกรธกันงอนกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเนี่ยโกรธกันนะคะ ไม่ควรโกรธกันให้นานเกินกว่าแบบว่าข้ามคืนนะคะ ถ้าคุณรู้ว่าอีกฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยงอน คุณก็ต้องรีบไปปรับความเข้าใจไปง้อเขานะคะ การที่คู่รักเนี่ยที่โกรธกันเนี่ยโกรธกันนานๆอาจจะอาทิตย์สองอาทิตย์ไม่พูดไม่จากัน บึ้งตึงใส่กันเงียบใส่กันอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยมีปัญหาแล้วก็แตกร้าวได้นะคะ ข้อสองให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรก็ตาม คุณควรที่จะให้เกียรติซึ่งกันและกันเสมอ ให้เกียรติอีกฝ่ายหนึ่งเสมอ ฝ่ายชายนะคะ ก็ควรที่จะให้เกียรติฝ่ายหญิงด้วยการที่ไม่นอกใจ ฝ่ายหญิงก็ควรที่จะให้เกียรติสามีด้วยการที่ไม่ข่มสามี ไม่บงการสามีมากเกินไป การที่คู่รักเนี่ยให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ จะทำให้ความรักราบรื่นแล้วก็รักกันได้อย่างยาวนานนะคะ ข้อสาม ไม่ว่าจะทะเลาะกันเมื่อไหร่ก็ตาม ไม่ควรที่จะ อ่า ด่าพ่อด่าแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ การที่ อ่า บางคนนะคะ เวลาที่โกรธกับสามีภรรยากันก็จะชอบแบบว่าพูดว่า ทำไมพ่อแม่เธอไม่สอนเธอ นู่นนี่นั่น พ่อแม่เธอไม่สอนเธอเหรอ ทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ โกรธกันทีไรก็ยกเอาพ่อแม่ของอีกฝ่ายมาพูดนะคะ ไม่ดีนะคะ ซึ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติพ่อแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ จะทำให้ เอ่อ เขาคิดว่าคุณเนี่ยไม่ให้เกียรติพ่อแม่เขา และทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแตกสะบั้นลงไปได้ ดังนั้น ถึงแม้ว่าจะโกรธมากเท่าไหร่ก็ตาม ก็ควรที่จะระงับสติอารมณ์คุยกันเคลียร์กันเฉพาะเรื่องของพวกคุณจะดีกว่านะคะ ข้อสี่นะคะ ทำงานบ้านร่วมกันนะคะ การที่เราแต่งงานกันแล้วเนี่ย สามีภรรยากันไม่ใช่ว่างานบ้านจะต้องเป็นของผู้หญิงแต่เพียงฝ่ายเดียวนะคะ งานบ้านต้องทำช่วยกัน เพราะว่าการแต่งงานความสัมพันธ์ทุกอย่างเนี่ยแบบว่าเท่าเทียมกันเสมอนะคะ ฝ่ายชายก็ควรที่จะช่วยภรรยาทำงานบ้านเล็กๆน้อยๆบ้างนะคะ ซึ่งการที่คุณทำแบบนี้ได้นะคะ จะช่วยทำให้การแต่งงานราบรื่นความรักราบรื่นด้วยนะคะ ข้อห้า หมั่นเติมความหวานให้แก่กันเสมอนะคะ ในการที่คุณเนี่ยอยู่ในความรักความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าคุณแต่งงานนานแล้ว แต่คุณก็ควรที่จะหมั่นเติมความหวานให้กับคู่รักของคุณเสมอนะคะ อย่างเช่นอาจจะแบบว่าซื้อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์บ้าง พาไปดินเนอร์แบบว่าดินเนอร์ใต้แสงเทียนบ้าง อาจจะไม่ต้องหรูหราอะไรมากมายนะคะ แต่ว่าถ้าคุณหมั่นทำแบบนี้บ่อยๆ รับรองว่าความรักของคุณเนี่ยราบรื่นแน่นอน และข้อสุดท้ายนะคะสำคัญเหมือนกัน ข้อที่หกก็คือขยันทำการบ้านเสมอ ขยันทำการบ้าน ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าการบ้านส่งครูนะคะ การบ้านหมายถึงว่าเรื่องบนเตียง คุณต้อง ขยันหมั่นทำให้แก่กันและกันเสมอนะคะ ถึงแม้ว่าทำงานมาเหนื่อยแล้ว ก็ควรที่จะไม่ละเลยเรื่องนี้ เพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยสำหรับความสัมพันธ์นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะแต่งงานมานานมากแล้วก็ตาม คุณก็ควรที่จะ ขยันทำเรื่องแบบนี้ด้วย ทำให้ทุกอย่างเป็นเรื่องที่แบบว่าตื่นเต้นตลอดเวลานะคะ แล้วความรักของคุณ การแต่งงานคุณเนี่ยจะราบรื่นแน่นอน และนี่ก็คือเคล็ดลับนะคะสำหรับคู่รัก ซึ่งจะช่วยทำให้คู่รักของคุณเนี่ย ความรักของคุณราบรื่นตลอดกาล ลองเอาเทคนิคง่ายๆแบบนี้ไปใช้ดูนะคะ